สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand.com Video Training นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารู้จักกับ ตัวแปร session นะครับ แล้วก็ วิธีการใช้งานนะครับ ขอปิดตัวเดิมก่อนนะครับ ให้เราสร้างไฟล์ใหม่ <coughs> ชื่อว่า set session แล้วกัน .php เหมือนกับคุกกี้ครับ แต่ เจ้า session เนี่ย เวลาปิดเบราว์เซอร์ไปก็ เสียชีวิตหรือว่าก็ตายไปแล้ว นะครับ วิธีการ set session นะครับ ก็เหมือนกับระบุ ชื่อตัวแปรแบบนี้นะครับ นี่คือชื่อตัวแปร session แล้วก็ค่าของมัน เราจะใส่เป็น 1 2 3 4 อย่างนี้นะครับ และต้องมีคำว่า session start เปิดไว้ด้วยนะครับ <coughs> แบบนี้นะครับ นี่คือการเซตตัวแปร session แล้วนะครับ เอาละทีนี้ก็ สร้างลิงก์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เขียนว่า read session นะครับ read session.php นะครับ นี่คือวิธีการเซตค่าของ session นะครับ ครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ